ทางนี้น้องทางนี้ this way ทางนี้ ทางนี้เร็วเจ้าตัวน้อย เอ็กคาลิบ้า ช่วยด้วยช่วยด้วยยังไม่อยากตายยังไม่อยากตาย
ก็ตื่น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  ก็ตื่น
ไปเร็วทุกคนไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เพื่อนหรือว่ามันมันมันเป็นเพอมอนหรือเปล่าวะเพื่อน
I see Duke's cookies on top ไม่เกี่ยวหรอ
มีใครไม่มีใครเจอ monster บ้างหรือยังจำตอนที่มันอัปเดตโอเบิร์เข้ามาแรกๆได้ปะที่มันแบบไม่เจอมอนเว้ยหามอนก่อนเว้ยอาจจะ
เออไม่
bug เว้ย I'm solving a mystery. มีคนจะฆ่าไอ้ Someone is killing me.
แต่
มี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 ไม่มีไม่มี
โอ้ยมีมีมีแต่ตายตายตอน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 ติดตอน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 ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันดี
ตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
แมลงสาบไป
มันไม่ตามมาแล้วปะ
ไอ้บีฆ่ามันเลยอ่ะ
Ravager อ่ะ มีข้ามหมดเลยเหรอ
ไอ้บีจริง
กา
อะไรอ่ะ
กา
อะไร
มึงอยู่ไหนกัน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวนะมูก้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไงอ่ะ
ฮัลโหล
กา
มูก้า
ที่ฝั่งไหนวะ
กูจะไปฝั่งนี้ยังไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับมูก้าเดี๋ยวไปรับอย่าอย่าเพิ่งเดินเดี๋ยวล่วงตายไหนมูก้าไอ้ keep talking นี้มูก้ามูก้า
มูก้าพูดดิมูก้ามูก้า
มูก้า
ไหนวะ
นี่นี่นี่มูก้า
นี่นี่ใกล้ๆตัวเนี่ยเออมูก้าเอ้าตัด
มูก้ามูก้าเอามูก้าอยู่ไหนอะ มูก้าอยู่แถวนี้แหละตันปะ
ตัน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 
เอ้า
ก้า
มูก้าอยู่หลังกำแพงเก้าเศษสามส่วนสี่
ตันหมดเลยอ่ะ
Man in the mirror อันนี้ Man in the wall
ฮัลโหล
เฮ้ยไอ้ไว้เจออยู่แล้วมูก้ามูก้า
ไหน
นี่เอาประตูมัน อุ้ยมูก้า
กุญแจกูมีกุญแจเจ้าฮัลโหล
มูก้ามูก้ายังอยู่ไหม รีบมาเปิดเร็วมูก้าไม่ไหวแล้วรีบมาเปิดเร็ว มูก้า มูก้ามูก้าตามเสียง มูก้า มูก้า ทุกคน
ไหนวะ
ว่า
มูก้าไปแล้ว
มันจะเดิน เอ้า
ไอ้ได้ยินเสียงแบบแบบกรีดร้องด้วยความกลัวที่เขามีอ่ะแล้วเขาก็ตายไปเลยอ่ะมูก้าอยู่หลังประตูบานนี้นี่นี่นี่
แล้วมันมีอะไรอยู่หลังประตูบานนั้นนะ
ไม่รู้ไม่ได้ยินแต่เสียงมูก้า รู้แล้วตัวอะไร บีเคยจัดการมันดิ
ตัวอะไร
อ๋อ
ฮ่ายุงเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงป่ะเพื่อน
ชิบหายแล้ว
มันคือตัวอะไรนะ
มันคือรอดอบาร์เบอร์ไว้รอดอบาร์เบอร์แล้ว
มนุษย์
แล้วพูดอยู่ไหน
มนุษย์กันไก่เอาเอาเอา
แต่มันเงียบ
ไม่ใช่แบ็ค
อะไรอะไร ไปแค่หลัง
แบ็คมา
ไม่ไม่แล้วนะพูดอะไม่มูก้าเข้าจากทางนี้แปลว่ามีไฟเสร็จอยู่แถวนี้เว้ยหาหาหาดิ
โอเค
ระวังระวังนะมูก้าน่าจะเอ้ย น่า fire exit น่าอยู่แถวนี้แหละพอมูก้ามูก้าเข้ามาได้ไงจากทางนี้ไหมแปลว่า fire exit ต้องอยู่แถวนี้ไหมนี่ปะไม่เป็นไอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงมูก้าก็ทางนี้
เฮ้ยแล้ว โอ้
มูก้าทำให้พวกเรารอดเราจะจำเราจะจำเขาไว้ไหม
แบบนี้เว้ย
อุ้ยอุ้ยเหมืองด้วย
เฮ้ยกู
แล้วนพุทธอ่ะ
โอ
กล้า
นพุทธนพุทธกินขนมอยู่อ่ะ
้
มาเร็วทุกคนทางนี้ทางนี้
เห็น
ทางนี้ทางนี้เร็วทุกคนทางนี้
มุกาโล
อุ้ยมีมีมี spider กำลังชิม coffee mug อยู่
ไปเด้
เฮ้ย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 
อ
ไหนอ่ะโอ้โหเห็นอะไรเห็นอะไรเห็นอะไร
เฮ้ยปิดประตูทำไมมูก้า เอ็กคาลิบ้า เฮ้ยแบ็คแคนมีแบ็คแคนด้วยแบ็คแคนอย่าทิ้งใครดิ ข้างนอกมันช่าง สงบจริงๆ มันไปยังอ่ะไอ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 เอ็กซ์เพกโตใส่มันไปแล้วอ่ะ คือถ้ามันมาพวกเราจะหนีขึ้นลิฟต์ไม่ได้แล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวคุณจะเอาลงไปเอาชิบหายแล้ว
ไป
นะพุทธลงมานะพุทธ
มันมันมันมีมันมีแบ็คแคน อย่าอย่าอย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าอย่าอย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนกมันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
อย่า
มันไปแล้ว มันมันมันใจดี มันมันใจดีมันใจดี
ไอ้เบลอย่า
มันใจดีมันใจดีไอจะหยิบคุกกี้โมแพนไว้ไอจะทำคุกกี้ให้พวก you กินไอจะทำคุกกี้ให้พวก you กิน It's time to go now.
เฮ้ย
It's time to go.
เล็ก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 ลิฟต์ไปเหี้ย
ไปเถอะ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  แบ็คแคนมันอยู่นั่นเว้ยมันมันอยู่ตรงนู้นเว้ยบีมันอยู่ไอ้แมงมุม
มันมาแล้วมันมาแล้ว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  เปิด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 
เปิดสิเอาไอ้เหี้ย
แมงมุม
ไอ้ไอ้พวกก็
มันหายไปแล้ว
It would be so kind if you could open the door.
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลย โอ้ยไปว่าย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 
I swear to God, if I fucking die, I'm gonna
จำสแก
แมงมุมมาแมงมุมมาแมงมุมมา
เอาตัวรอดไปยอดมนุษย์
เออ
ฮัลโหล อย่านะ
ใครตาย
นะพูดกับบี
บี ไอ้เหี้
พูดกับบีไปแล้ว
ย
ก็จะกด
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดเอออย่าเพิ่งกดมันมีไอ้นี่ด้วยวะ <laughs> อย่าบอกนะว่าใช้งานได้จริงอ่ะ เอ้าจะสั่งไอ้นี่ซะหน่อย electric chair
เชื่อบาไหน
เออมันมันไปดูไปดูดิมีนกเปล่าไปดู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 
ไหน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 
มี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 
โอ้เพื่อน it's time it's time มันหลับอยู่อย่าไปยุ่งกับไอ้
จะไปจับจับ
เฮ้ยทำไมมันโกรธแล้ววะ ช่วยด้วยช่วยด้วยยังไม่อยากตายยังไม่อยากตาย ยังไม่อยากตาย อ๋อ อ้อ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  อ้อ อ้อ อ้อ
ดูไอเฟลดิดูไอเฟลดิ
อ้อ
เดี๋ยวเลย
อ้อ อ้อ
สักคนต้องหลอกล่อแล้วอีกคนวิ่งลงมาโฉบเลยเว้ย
เอ๊ะเอ๊ะ look at me bro I'm sugar rushing I'm sugar rushing
ลงมันเร็วมันเร็วลงมันเร็ว
ทางนี้น้องทางนี้ this way ทางนี้
ลองมันเร็วลงไปฉกมัน
ทางนี้เร็วเจ้าตัวน้อย อยากมีชีวิตฉันอยากใช้ชีวิต ไอ้นภพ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 มันตามมาปล่อยปล่อยนภพปล่อยปล่อยปล่อยเดี๋ยวนี้นภพนภพทำไมอยู่ไม่ตายทันทีวะมันจิ้มอยู่ไม่โดนเหรอมันทำอะไรอยู่อ่ะ มันทำอะไรอยู่นภพ
ไอ้หัวหมวกกูเว้ยหมวกกู หมวกมันติด มันมันน่าจะเป็นเพราะว่าหมวกกูเว้ย
เอ้ยมาบอกอ่ะไหนขอหยิบหน่อยดี ขอหยิบหน่อย ไปเลยจูไปเลยจู ให้มันวางได้ด้วยมันวางได้ด้วย โอเค
กูได้ขายหลายคนทุกคน
ไอ้บินบินบินแล้วบินแล้ว
กูได้ขายแล้วไปเร็ว
มันไม่ทำอะไรนะพูดอ่ะทำไมอ่ะ
มันอยู่ในยานมันอยู่ในยาน
โอ้ทุกคนมาทิ้งกูเฮีย สวัสดี
รอรอซื้อมาก่อนรอซื้อมาก่อน
เมื่อกี้ ตอนวิ่งเข้ารถอะมึงบอกแบบพวกมึงเอาไข่ไปกูจะเอายาแล้ว เอ้ยเป็นไงวะเก้าอี้ไฟฟ้า
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้
ตายตายแล้วมึงอ่ะ ตายแล้วมึงอ่ะตายแล้วมึงอ่ะ
ขอร้องขอร้อง
ไม่ก็ใช้อันนี้ใช้อันนี้แทนไง
ไม่เอาไม่เอา
เห็นนี่ไม่หนุ่ม
เซ็ตแม่งไง
เห็นนี่ไม่หนุ่ม
เดี๋ยวไอเซ็ตเก้าอี้ให้เราทุกคน นี่นี่นี่มารอ jetpack อ่ะก่อนขึ้นบินสำหรับคนไม่เคยบินนะอย่ากดบินนานให้
ไหน มึงรู้ได้ไง กูอาจจะเคยบินก็ได้
ไอเฟลเชื่อพวกกูเว้ยพวกกูคือแมนดาลอเรียนตัวจริงเลย
โอเค
จริงพวกกูเนี่ยแหละ
เออ
กูจะใส่ ชุดเกราะ
ยูหยุดพูดพร้อมเต้นอย่างนั้นมันทุเรศมากเลย
โบบ้าเฟส
ไม่โบบ้าเฟสไปแล้วเราไปเอ้ยระวัง
บุ๊กเอาโบบาเฟิร์ส
ระวัง
ฮะอ๋อโดน
เฮ้ยมีมี
กูก็ว่า
มี
แล้วเราจะแพ็กมาทำไม
ใครมันซ้อมบินอยู่ข้างล่างวะ
เดี๋ยวกูดิสแท็กมันเอง
นะพูดไม่เอานะพูดบินดินะพูด เฮ้ยพวกเราก็แบบหยอกล้อมันได้ตลอดเลยนี่หว่า อ่าทุกคนก็ค่อยบินนะ กะ เอาตายแล้วเหรอปุก้าปุก้า
อ๋อเหรอ
ยิ
ใช่มันแบบไข่ไข่สองมือเว้ย
นะพูดนะพูดนะพูดอย่านะพูดนะพูดนะพูดอย่าบินนะนะพูด
เดี๋ยวมันระเบิดไปแล้ว
อย่าบินนะแมนดาโลเรียนไปละหนึ่งไอ้ห่าเอ้ย
เฮ้ยทำไมทำไม jetpack กูมันไม่ติดวะ
มันมันน้ำมันหมดเปล่า น่า เสียงอะไร No. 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 No.
มันมันทำไงวะมันทำไงให้มันแบบมันไม่ดำอ่ะ
กดกดคลิกซ้ายอย่างเดียวเป็นการลอยถ้าตัวลอยแล้วอ่ะ ดับเบิลยู เอ ส ดี ควบคุมทิศทาง
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ระเบิดเฮ้ย
อ๋อเข้าใจแล้วกินดีใส่มันดีทุกคนกินดีแม่ง <laughs> นะพุทธอย่าตายก่อนนะนะพุทธอย่าเพิ่งตายก่อนวัยอันควร
ฉันรู้ ไม่ต้องบอกข้านะข้ารู้ว่าเครื่องที่นี่มันบินยังไง
พลังจงสถิตอยู่กับเจ้า May the force be with you
May the force
อะไร
มีปะมีปะ
จี
ก็ค่อยจอดนะจ๊ะ ไอ้ห่าเอ้ยนะพูดทำไมอยู่ทำอย่างงี้อ่ะ อุ้ย เห็นใช่ไหม
เราไปทำมันได้ไหมอ่ะ
ได้ได้ได้พวกเราต้องลุมตีเว้ยตีให้มันแบบไอ้มันพิการเนอะตีให้พ่อแม่นี่มันนี่มาช่วยตีหน่อยไอ้ไอ้ เอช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 มันตายแล้วบุกามันตายแล้วมันตายแล้วไอ้แม่แกนบุกาแม่แกนจับมันบุกาโน่นอยู่นู่นจับมันจับมัน
ไม่ได้
หายใจไม่ออกมองไม่เห็นใครก็ได้ช่วยด้วย ตีตีตีมันตีตีมันผีช่วยด้วย
โอ้ขอบคุณครับ
มันมาแล้ว
เด็กเด็กร้องอะร้องไห้น้อง
เฮ้ยเก็บของก่อนเก็บของเก็บของ เก็บของเก็บของ
ทางออกกี่ไหนไม่ทางออกทางออกทางออก
ไม่
ไปแล้ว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 ไหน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 ทางออกอยู่ไหน ไอ้เฟล ไหนวะไหนวะ ไม่ใช่ทางนี้ไอ้เฟล
ปี โอ้ โอ้
มันมึงโดนไปไหนอ่ะ
อ้าว นพุทธ
เอาพูดบายบาย
ไม่ทำไมวะนพุทธทำไมยูถึงทำแบบนั้นอ่ะ ไอ้กำลังจะกลับไปดูนะถ้าไอเจอศพอีกคนนะไอจะต้องรู้สึกเศร้ามากๆแน่ๆอะ
อุ้ยทิชชู่ tissue paper แพงมากแต่ว่าถือแล้วจะมองไม่เห็นอันนี้
จริงเลยแปะ
ไอถือเอง
โอ้
อือเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว
เฟียว
<laughs> เกือบไม่รอดแล้ว
ไอไม่มีอะไรที่เป็นเหล็กเลยอะ
ไอมีอันหนึ่งอ่ะ เขายุ่งทุกอย่างอ่ะ
ตายตาย โดนฟ้าผ่าไอ้เหี้ย
ไม่มันมีข้างหลังด้วยอ่ะ
ฟ้าผ่าบอย
ตีลังกาเลยเมื่อกี้นะพูด อะไรใครอยากโดนประหาร
กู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 
ใครอยากโดนประหาร
จบละ
โอ้ยพร้อมใช้การสุดๆเลย แล้วหนึ่ง dramatic แบบเพิ่มความ dramatic แบบ
ฮัลโหล
นะพูด
ฮัลโหล ฮัลโหล
เอ่อข้อหาที่โดนตอนนี้ก็คือ
ทุกคน
อันดับแรกเลยข้อหาที่หนึ่งคือตดในพูลวิลล่า
กูไม่ใช่กู
ข้อหาที่สองก็คือการกินข้าวแล้วไม่รวบช้อน
ไม่ใช่กู มันเซนนะมันเซนไม่ใช่กู
สารที่เคารพเฮ้ย
ยิงตรงกลาง
<laughs> ตัวอะไรวะลูกความของผมคุณมุกมักเอคุณมักเอครับคุณช่วยบอกหน่อยว่านะพุทธเขาเคยทำอะไรคุณมาบ้าง
ทำอย่างงู้น อย่างนั้น
<laughs>
ทำอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่เห็นมันช็อตเลยอ่ะหรือต้องกระตุ้นทางเศรษฐกิจวะ
อย่านะอย่าเพิ่ง
ลูกาลูกา ได้ได้
แม่งดิ้นเลยอะตัวแม่งดิ้นเลย
อย่าเข้าไปใกล้แล้วนายตายได้นะถึงชีวิตแล้วเว้ยไม่ติดตั้งสายดินอ่ะ
เอา
นาย เพราะเราจะมาเต้นแข่งกันเลย <laughs> อะไร แล้วนึงกด F พร้อมกัน กด F พร้อมกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรอะไร อ่าโอเคโอเค
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวว่าเราว่าเราจะใช้
ไอ้เหี้ย สมหน้าไอ้เหี้ยสมหน้าไอ้เหี้ยของเดียว
มันช็อตได้ยังไงอ่ะ
Today won't wait. Ooh, hush, hush, shimmer breath. Da da, slip away, hold on tight. Flash flick, catch the tide, don't look back.